อ่ะ มาพี่น้อง
ปื้อ
มาดูเห็ดครับ วันนี้วันที่
15
นะครับ นี่
ป๊าด เป็นหมู่เป็นเหล่า เป็นเหง้า เป็นเปิด พี่ อยู่ใต้เฟียงก็มี
ม่อนบานแล้วบ่นี่
บาน เมื่อเช้านี่อันบ่เปิด เพราะว่าอันว่าสิบ่เปิดนั่นล่ะ ความตั้งใจนะ ป๊าด เบิ่งไง
อุ้ย เหง้าเดียวเลยตัวนี้
แม่น
เอา เหง้าเดียว เอาขากันมาเบิ่งกันนะ
นี่
นี่ อื้อหือ
มันอยู่ขี้ดินนี่มันสิเป็นเหง้าจังซี่ ถ้าสมมติว่ามันอยู่ดินนะ นี่ เหง้าเดียวเด้นี่ นี่ นี่ นี่
นี่แหละครับพี่น้อง ยามมาแลง
ไต่ ไต่เอา
มันออกไว ตอนบ่ายยังบ่เห็นเลยนี่
มันเอา มื้อนี้มันแดด
ฝนตกนำ
มื้อคืนนี่ฝนตก มันว่า ถ้ามันจะออกดีนั่นคือ พอฝนตกปุ๊บล่ะ มื้อรุ่นมาล่ะเอา คันเอานั่น โอ้ย เบิ่งบ่เป็น นี่
มันจะอบเอาก่อน
แม่น มันจะเอา
เห็ดทุกอย่าง บ่เห็ดปวก เห็ดโคน เห็ดหยังก็แล้วแต่ นี่ครับพี่น้อง ยามมาแลงครับ ก็มาไต่เห็ด
ไต่เห็ด
ว่าปุ่มเดียวแล้วตัวนี้
แม่น
อ่ะ จะพาไปเลาะเบิ่งพี่น้อง เปิดเบิ่งกันนะ
หาไปพร้อมกันเลยนี่
เปิดกันนะ มีดอกหน่อยวะ
นี่แหละเนาะ นี่ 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 เบิ่งดูนี่ นี่ หาไปพร้อมกันเลยนี่
อื้อหือ นี่พี่น้อง ผลของการสะเห็ด พี่ บ่แม่นสะเห็ดสิ
มีอยู่แต่ว่าปิดไว้ก่อน
เอาดอกนี้ก่อน
พี่ พี่ แม่นเห็ดเบิดเด้นี่ นี่
กำลังขึ้นบ่
แม่น มื้ออื่นเช้า
นี่
นี่ เอาอันนี้ซะก่อนนี่ นี่ หาเห็ดต้องใจเย็นๆเด้ ใจฮ้อน
นี่พี่น้อง อยากสิบอกว่า เห็ดฟางเนี่ยบ่ได้ใส่เชื้อเด้อครับ
บ่ได้มีเชื้อ
ไม่มีเชื้อครับ ไม่มี เขาเรียกว่าบ่มีหัวเชื้อฟางอะแหละ ผมเอาฟางมาสะ มากองแบบนี้ครับ
เอามาเบิ่งเห็ดนี่ปีนี้ด้วยจ้า
อย่างไฟมีอันหนึ่งอยู่ เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อนตัวนี้ รอบๆ อันนี้ข้างกองฟางนะครับ นี่ ผมก็สะแบบนี้ครับ สะกระจายกระจายแบบนี้นะครับ นี่ครับ กำลังเก็บอยู่ครับ ตอนนี้ อุ้มหนึ่ง โอ้ เริ่มบานตัวละ นี่ครับ
นี่จะว่ามันบ่ได้มีแต่ดอกบานเด้พี่ มันมีอัน ดอกตูมมันนำ
อ๋อ
พ่อเห็น พี่
พี่ มันฝนมันจะออกอีกนี่
แม่น
มันจะออกอีก พี่น้อง เอา ระหว่างนี้เห็นหงบ่ เดี๋ยว ระหว่างเก็บกองนี่ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งกบจักหน้อยหนึ่ง
อย่าย่างเหยียบเห็ดข่อยเด้อ
นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งเห็ดก่อนครับ ณ ตอนนี้ก็จะมี นี่ นี่ครับ ที่เพีย ว่ามันดอกเห็ด ว่ามันดอกเห็ดปวก เดี๋ยวเขามาเก็บครับ ถ่ายเบิ่งก่อนอันดับแรก เดี๋ยวพาเบิ่งกบจักหน้อยหนึ่ง นี่ พ่น พ่น ชมกบยามแลงนะครับ พ่น ฟังเสียงกบกับเพื่อนดีพี่น้อง กลุ่มกองฟางกำลังเก็บเห็ดอยู่พุ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหอคอย นี่ครับ แตกสวดสวด นี่ โอ้ ฝาห้อง นี่ มีอ้วน มีจ่อย มีหน่อย มีใหญ่นะครับ เพราะว่ากบเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ นี่ ให้อาหารบ้าง บนเนื้อที่ประมาณไร่กว่าๆ นะครับ นี่ โอ้ นี่ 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 มีหยังนี่
เห็ดตัวนั้น อย่าเหยียบเด้
เบิ่งกันนะ มันดอกใหญ่วะ
นี่ นี่
อย่างมาก อย่างมากเหมือนเพิ่นจะว่าหัน
นี่มันสิตูนผู้ยุอยู่สิ
มันมีลูกมันนำบ่
เบิ่งก่อน มีอยู่ มีหมู่อยู่
ใช่
หมู่ดอกหนึ่ง
มันก็อยู่จั่งซี้แหละครับพี่น้อง อยู่ข้างกองฟางจั่งซี้แหละ บ่ลองบ่ฮู้ครับ ขอแต่ว่าให้มีความชื้นแบบนี้
ฝนตก ฝนตกดีมันจะเกิดดี นี่ ไข่มัน
ถ้าบ่เก็บก็คือบานครับ
แม่น
มันก็จะบาน
แม่น เมื่อเช้านี้บ่เปิดเด้นี่ อ๋อ นี่เด็ก
ใส่
เห็นบ่นี่
ใส่
นี่ นี่ มันบ่เคลียร์นี่ นี่
อุ้ย สิบานตัวนี้
คันใจฮ้อนมันก็บ่เห็นเห็ดเด้ เพราะว่ามันบ่แม่นเห็ดอันเพาะเนาะ มันเกิดเองธรรมชาติ มันก็แล้วแต่มันสิไปเกิดอยู่หม่องใด เฮาก็ต้องไปหาเอา นี่ พี่ เอาพี่ พี่ พุ้นน่ะ เอาพี่
คนบานแล้วตัวนี้
บานแต่บ่เห็นเนาะ
โอ้ โดนเหยียบ
นี่แล้ว
โดนเหยียบ โดนยำ
แม่น ก็นั่งว่าอั่น เก็บเห็ดธรรมชาติใจฮ้อนก็บ่ได้
คือมันบ่โผล่เห็นนะครับ มันก็ต้องเคลียร์หาเอา แต่มีบางส่วนที่โผล่ขึ้นมาให้เห็น
แม่น พี่มันจะซื่นอยู่ทางใต้ จะเป็นโพรงเห็ด
ตอนแรกผมมาคลุมดินครับ คลุมดินเพื่อไม่ให้หญ้าขึ้น แล้วก็ห่มดินนั่นแหละ ผลพอได้คือได้กินเห็ดนี่แหละครับ
นั่น เห็นอยู่บ่ นั่น นั่น เห็นอยู่บ่
อ๋อ มันต้องกบไว้พี่น้อง นี่
เห็นบ่นี่
พุ้นน่ะ
นี่ มันจะดอกใหญ่
ถ้ามันถืกอากาศปุ๊บมันก็สิบานเร็ว แม่น แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ใน หาปกไว้แบบนี้ปุ๊บมันก็สิดอกแบบนี้ครับนี่ มันก็สิ
มันสิดอกไข่ใหญ่
มันสิไข่ขึ้นจังได๋ล่ะ
ไข่มันสิใหญ่
มันสิใหญ่
ถ้าสมมติว่ามันถืกอากาศเร็วมันจะบาน มันน้อยอยู่แต่ว่ามันสิบาน ถ้าจังซี่มันสิตูม นี่เห็ดเด้นี่ นั่น นี่เห็นบ่ นี่สองดอก
โอ้ย โอ้ย มันบานตัวนี้
นั่น เจ้าบ่เห็นมันบ่
บ่แล้ว บ่ได้เคลียร์เบิ่งเนาะ
เอ้า เหลียวเบิ่ง พอผาดพีดนี่ก็เห็นแล้ว เก็บเห็ดต้องสะอาดเด้ เพราะสั่นขี้ดินมันสิติดดอกมัน
นี่ซ้ำนี่กำลังแซ่บครับ
ดอกจุ่มๆ
ผัดน้ำมันหอยก็อร่อย ใส่ต้มยำก็แซ่บนะครับ เป็นเห็ดธรรมชาติ ปราศจากหัวเชื้อนั่นแหละ
ดอกน้อยก็ยังเหลือ
อ๋อ มันอยู่ตามขอบกองฟางก็มีพี่น้อง
มีฮอดอยู่ดินพุ้นแล้ว นี่ยังอยู่ได้นี่ เอ้า อีบาน โอ้ มันใหญ่อีตัวนี้ ว่ามันน้อย มันอยู่ใต้ฟาง มันใหญ่อยู่
นี่นะครับ เป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับการปลูกเห็ดฟางแบบไม่ได้ตั้งใจก็ว่าได้นะครับ
นี่
อ๋อ มันออกยวงขางแบบนี้
แม่น ถ้าบ่เบิ่งบางทีมันก็บาน
รสชาติมันสิหอมครับ หอมธรรมชาตินี่แหละ กบปลอไปเลยนี่ มึงที่ครับ กบนี่ อ้าว หลบไป มึงที่ครับ นี่พี่น้อง เลี้ยงกบธรรมชาติ เบิ่งที่ละนี่ นี่ นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับพุ่น หัวปลอปลออยู่พุ่น เอาเบิ่งใกล้ๆ มาดู อย่าฝ่าไป คุยกันก่อน เอาไปซ้ำ นี่ครับ อยู่ริมน้ำนะครับ นี่ พุ่น เลี้ยงกบแบบบ่ปล่อยพี่น้อง เลี้ยงกบแบบปล่อย พุ่น อันนี้ก็มี ขี้โก นี่ กบเล็กกบน้อยนะครับ